สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะจ๊ะ เราก็อยู่กับน้องคอมาสุคันที่เรามาส่งเนาะค่ะเนาะพอดี พอดีเขากำลังเริ่มตีปากตีปากตรงนี้เนาะทำเป็นทางเข้าค่ะ เจ๊พึ่งก็เลยขอโอกาส <laughs> ถ่ายตรงนี้ให้ เอฟ ซี ดูเนาะค่ะ ของการทำงานของน้องโคมาสุเนาะค่ะเนาะนี่เดี๋ยวเจ๊พึ่งพามาดูเนาะค่ะ การทำงานเป็นยังไง โอเค อ่า โอ้โห ไข่มดแดงเต็มรถเลย โอ้ มุดไปแล้วมุดไปแล้ว โอ้ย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  โอ้ยเนาะ มุดไปแล้ว ไป เดี๋ยวเรา เข้าไปดูภายในกันหน่อยค่ะไปดูว่าเขาจะไปจอดที่ไหนกัน ปึ๊บ โอ้ อ๊บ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  เขากดปุ้งกี่ช่วยเด็ก เอฟ ซี จ๋านั่นน่ะเขากดปุ้งกี่ข้างหน้า ไม่รู้เขาจะเดินไปถึงไหนไกลแค่ไหนเนาะ ไปแล้ว อ๋อ นี่เขาเขาจะมาตัด เอ่อ นี่แหละค่ะ เนี่ยเขามา มาตัดสวนนี่แหละค่ะ เอฟ ซี ขานี่ ตัดต้นยางพาราเนาะ เนี่ยเขาก็จะมาทำทางขุดตอด้วยตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ อ่า นี่ สำหรับรถน้องเข้าเข้ามาสู่ พี ซี หนึ่งร้อยหกสิบ คันนี้ก็เราได้ย้าย ย้ายรอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ที่สามที่สี่เนาะน่าประมาณที่สี่ ที่เราได้ได้มาย้ายเนี่ยล่ะจ้ะ สี่รอบแล้ว ก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมในช่อง YouTube หัวหน้าจรอยแคสซิ่งจ้ะ อ่า นี่ เราก็ พามาดูพามาชมหน้างานการทำงานของหัวหน้าจรอยเนาะนี่หัวหน้าจรอยก็ มาเยี่ยมชม มาเยี่ยมชม เพราะว่า คนขับเหมือนกันเนาะค่ะเนาะคนขับไมโครเหมือนกันการทำงานก็ถึงจะออกคนละแบบแต่ก็ เราก็ เครื่องจักรกลหนักเหมือนกันเนาะก็เราก็ให้กำลังใจกันและกันเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะเจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วเจ๊พึ่งจะมาอัปโหลดอัปโหลด คลิปให้ดู ใหม่นะคะโอเคค่ะบ๊ายบายนะบ๊ายบายน้องโคมาสุนะ หัวหน้าพากลับแล้วค่ะ ภารกิจต่อไป ภารกิจต่อไปของหัวหน้าจรอยคืออะไรคะ อ่ะไม่บอก <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาเอาไอ้น่ะไปตีโดนรังมดแดงไหมไข่มดแดงตกใส่รถเขาอย่างเยอะเอง นู่นน่ะนั่นน่ะรังไหมน่ะรังใหญ่อ่ะ อือ
ไข่มันนะ
ไข่มันน่ะ
มีที่ไหน
แหน่มันอยู่กันในรถเอง ตกเปรี้ย มันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอเคค่ะเจ๊พึ่งกับหัวหน้าเจ้ยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ อ่ารักและคิดถึง เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งและหัวหน้าเจ้ยทุกคนทุกคนสวัสดีครับ